คะวันนี้กับกิจกรรมกับ CP ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับมีหลายเซอร์ไพรส์มากครับผมวันนี้วัน80กว่าเซอร์ไพรส์แล้วก็เป็นเซอร์ไพรส์ที่ดีครับก็มันก็เป็นกำลังใจเติมกำลังใจให้พีครับผมก็ดีใจมากครับที่ได้ร่วมกิจกรรมของทาง CP นะครับผม CP Mini Cocktail ด้วยครับ
แล้วมีแฟนๆทำโปรเจกต์ให้ด้วย
ทำโปรเจกต์ให้ด้วยเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์ล้านเซอร์ไพรส์มากวันนี้ แต่ว่าสนุกมากๆครับแล้วก็โดยรวมรู้สึกว่าวันนี้ก็เป็นอีเวนท์ที่ น่าประทับใจครับผมแล้วก็ถือว่าเป็น กิจกรรมที่ดีมากๆครับที่ได้มาเจอกับแฟนๆ
ฝาก CP กับแฟนๆหน่อยดีกว่า
ได้ครับก็ฝาก CP Mini Cocktail นะครับผมทั้งหมด 4 รสชาติเลยนะครับก็ไปเลือกซื้อกันได้เลยครับ CP Mini Cocktail ไซส์เล็กสนุกใหญ่ครับ
ซิงเกิลใหม่
ซิงเกิลใหม่ครับ
ออกมา3วันจะล้านแล้ว
ดีครับก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีเลยครับผมก็เกินความคาดหมายไปเยอะพอสมควรครับแล้วก็ เป็นซิงเกิลสุดท้ายครับในมินิอัลบั้ม Undress นะครับผมเป็นมินิอัลบั้มแรกของพีนะครับเป็นเพลงสุดท้ายที่ได้ร่วมงานกับพี่ทอยด้วยครับผมเพลงแรกก็จะเป็น Fireboy เพลงสุดท้ายนี้ก็จะเป็นเพลงขอโทษละกัน
ถ้าล้านวิวจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้คะ
ล้านวิวจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเรามีคอนเทนต์จำนวนมาก มากแบบมากจริงๆเพราะว่าตั้งแต่พี่กลับมาจากปารีสนะครับผมยังถ่ายคอนเทนต์ไม่หยุด ครับก็เดี๋ยวรอปล่อยกันอีกหลายๆคอนเทนต์เลยครับผม
ก็คือไปฝึกงานด้วย
<laughs> ใช่ก็คือยังไม่ได้หยุด
ก็คือมีคอนเทนต์รออีกถ้าล้านวิวมาอีกแน่นอน
ล้านวิวมาอีกแน่นอน100ล้านวิวเดี๋ยวจะมาอีกแน่นอน
ต้อง100 ล้านวิวแล้วล่ะ
100 ล้านวิวด้วยแต่เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่
fansign ค่ะยังไงคะ
ครับก็มินิอัลบั้ม Undress นะครับผมก็จะมีให้ร่วมลุ้น fansign กันด้วยนะครับก็เปิด pre-order ไปแล้วนะครับผมทั้งเดือนนี้เลยก็ใกล้จะปิด pre-order แล้ว
ความปังเป็นความปังความปัง
ขอตั้งสติก่อนฮะ ความปังเกิดขึ้นแล้วไปกินถึงไหนนะครับ
fansign
Fansign มินิอัลบั้มเริ่มใหม่ ครับก็ปล่อยมินิอัลบั้มไปแล้วครับผมก็เปิด pre-order ทั้งเดือนนี้เลยก็ใกล้จะหมด pre-order แล้วก็หวังว่าทุกคนจะไป pre-order กันนะครับแล้วก็ไปเจอกันอีกทีวันที่16กับ17พฤศจิกายนนะครับผม
ว่ามันจะมีความพิเศษยังไงใครที่ได้ไปงาน
คือในมินิอัลบั้มเนี้ยก็คือมีอะไรแบบ detail เยอะมากๆนะครับผมทั้ง photobook ที่ไปถ่ายถึง3วันเลยนะครับ3ที่ด้วยก็คือที่เมืองไทย2ที่นะครับผมแล้วไปถ่ายที่ปารีสด้วยที่หนึ่งนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะมีของ merchandise เยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นแบบเข็มกลัด อะไรหลายๆอย่างเลยก็เดี๋ยวเราจะปล่อยออกมาให้ทุกคนดูกันนะครับว่า ข้างในมินิอัลบั้มนะครับผมจะมีอะไรบ้างมีโปสเตอร์ด้วยนะครับ
แล้วคนที่ได้ไปงานจะเป็นยังไงเขาจะได้สบตาพีไหมเขาจะได้อะไรอย่าง
อย่างนี้ต้อง
สบตาแบบระยะใกล้ชิด มีการเซ็นกันแบบใกล้ชิดสุดๆ
เอาแล้วอย่างนี้นี่ต้องบนบานศาลกล่าวต้องอะไรยังไงได้คะ
ต้องใช้พลังใจเพราะพี่เชื่อในเรื่องของความรัก รักแท้จะทำให้เราเจอกัน
อย่างนี้ทำยังไงคะต้องมีคาถาอะไรไหมคะถึงจะกดบัตรได้ถึงจะได้ไป
ไม่มีคำถามเหมือนกันครับผมก็หวังว่าทุกคนจะได้ fansign จริงๆอยากจะให้ fansign ทุกคนเลย แต่ว่าข้อมือไม่พร้อม แค่ทุกคนอาจจะแบบว่ากินเวลา3 วันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยบอกว่าโอเคเราก็มาเจอกัน
แต่ก็มาลุ้นกันละกันแน่นอนว่าทุกคนที่ได้ไปนี่คือพิเศษแน่นอน
ใช่ครับ พิเศษแน่นอน
เอาถามถึงงานที่เมื่อวานร้องเพลง
ครับ
เพราะมากเป็นไงบ้างคะเพลงของลูก
ขอบคุณครับ Bird of Feather ครับผมที่ One Bangkok ใช่ไหมครับก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ดีมากๆครับ แล้วก็เป็นงานที่แบบยิ่งใหญ่มากอย่างที่ทุกคนเห็นเลย ตอนแรกที่ไปซ้อม วันแรกก็ตกใจเหมือนกันว่าโอ้แบบสเกลงานมันใหญ่จริงๆครับ แล้วก็เหมือนเรื่องงานนี้เราคุยกันมาแบบนานมากๆแล้วตั้งแต่แบบพีไปอยู่ที่ปารีสเลยตั้งแต่ที่เขาติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจมากๆครับที่ได้ร่วมงานกับศิลปินต่างชาติด้วย แล้วก็ดีใจมากๆที่แบบว่าเหมือนเราเป็นส่วนหนึ่งของงานที่เป็นงานที่ยิ่งใหญ่แบบนั้นด้วย
ทุกคนชมหมดเลยทุกคนชมมากว่าแบบพีพีร้องเพลงเพราะมากร้องเพลงเยอะมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ ระหว่างที่ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตคู่ที่ผ่านมา Double Trouble อะไรเงี้ยก็พยายามพัฒนาตัวเองตลอดครับผมแล้วก็ถ้าวันไหนว่างหาเวลาว่างได้จริงๆเราก็จะพยายามหาเวลาไปพัฒนาตัวเองครับในทุกๆด้านเลย
เพลงก็เพราะแต่ว่าเมื่อวานที่กับชุด
ครับ
สวยเซ็กซี่มาก
ชุด ชุดครับก็เป็นแบบอีกสไตล์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยผมเข้างานแบบหนึ่งออกงานแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเมื่อวานเปลี่ยนไปสี่ชุด เมื่อวานเปลี่ยนไปสี่ชุดงงเหมือนกันครับก็สนุกดีครับผมก็ถือว่าเป็นแบบโอเคเป็นชุดที่ เราก็ working กับพี่ๆสไตลิสต์นี่แหละครับผมก็ถือว่าผลลัพธ์ออกมาน่าพอใจครับ แล้วก็มันทำให้ภาพรวมของโชว์รู้สึกว่าเออมันก็กลมกล่อม
แต่เหมือนทุกคนลุ้นเลยอะค่ะตอนนี้ว่าคือเวลาพีพีแบบออกงานไปไหนเนี่ยรอดูชุดพีพีแล้ว
อยากคาดหวัง แต่ก็จะไม่ทำให้ผิดหวัง ก็จะพยายามทำให้ดีในทุกงานครับผมก็เราก็ทางเราก็พยายามหาสไตล์ใหม่ๆ แล้วก็ตัวแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์ด้วยครับผมที่จะมาร่วมงานกันครับ
ถาม moment ที่เมื่อวานโอ้โหกับศิลปินระดับโลกอย่างแบบคารัมสกอตอะไรพวกนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างเมื่อวานที่บนเวที
น่ารักครับเขาน่ารักมากๆ เพราะว่าได้มีโอกาสแบบอยู่ backstage กับเขาด้วย แล้วก็เจอกันตั้งแต่วัน run through วันซ้อมสองรอบสามรอบแล้วครับผมก็เขาเป็นแบบศิลปินที่น่ารักมาก ระหว่างเดินกลับไปเขาก็ชมแล้วเขาบอกว่าเออเขาชอบ arrangement ใหม่ของ Bird of Feather เวอร์ชันนี้มากเลยนะครับก็น่ารักจริงๆครับ แล้วก็ประทับใจมากๆที่วันหนึ่งแบบได้มีโอกาสร่วมงานกับเขาทั้งสองคนเลยครับ
เมื่อวานแบบว่ามีปีกด้วยเขาโชว์แบบนางฟ้า
นางฟ้าเป็นคอนเซ็ปต์งานมากกว่าครับพอมันเป็นเพลง Bird of Feather เขารู้สึกว่าแบบเป็นขนนกมาล้อมแล้วเขาว่าทั้งทีมเพราะว่าทีมที่จัดงานนั้นจะเป็นทีมที่จัด Paris Olympic ครับผมเขาก็บอกว่าเขาจะแบบให้พี่พีเป็นเหมือนแบบนกตัวเล็กๆที่อยู่ในแบบว่าล้อมด้วยขนนก
ที่มาที่ไป
เป็นนกตัวเล็กๆหนูก็เลยถามเขาเป็นนกกระจิบหรอ
รุ่นตัวเล็กๆ
เขาบอกไม่ใช่
แล้วหลังจากนี้เราจะได้แบบอยากเห็นเพลงสากลจากพีพีแล้วมันจะมีเสียงไป
ก็ ก็จะมีสิทธิ์ครับผมก็จะมีสิทธิ์ก็ในซิงเกิลหน้าๆครับแล้วก็ในอัลบั้มถัดๆไปด้วยเพราะว่าตอนนี้เราจบอัลบั้มUndress กันไปแล้วนะครับผม2 ปีก็ตอนนี้ก็ทยอยทำเพลงที่เป็นซิงเกิลใหม่แล้วก็อยู่ในอัลบั้มใหม่เรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเจอกันเดือนมีนาคม
แสดงว่ามีโอกาสประกบสู่อินเตอร์อะไรอย่างนี้ป่ะคะ
มีโอกาสไหมคะ
แน่นอน
พยักหน้ามีอยู่แล้ว
เกิดวิ่งห้า
มีโอกาสวิ่งหาตลอด ผู้จัดการพูดนะ
เออรอแล้วนะรอแล้วนะ
ก็มีโอกาส
โอกาสวิ่งเข้าหาตลอด
คอนเทนต์วิ่งเข้าหา
มือสั่นไปหมดแล้วพี่
คอนเทนต์ก็ คอนเทนต์ก็วิ่งเข้าหา
ครับ
ระหว่างนี้เราแบบว่า list รายชื่อ guest ไว้อย่าง
Yes ครับจริงๆ working กับตัวคอนเสิร์ตไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว 50% แล้วครับผมก็ชื่อคอนเสิร์ตก็เสร็จแล้ว guest ก็คือล็อกไปหมดแล้ว เยอะมากเยอะอีกแล้ว
เยอะอีกแล้ว
เยอะแล้วขาดทุนอีกแล้วอ๋อไม่
เราทำงานการกุศลใช่ไหม
นะฮะ ทำเอา feel ทำเอา feel
แล้วนอกจากนี้นะคะ ตัวที่บอกว่าไม่ได้ดู MV ที่ถ่ายกับน้องโอน
ครับ
เบื้องหลังออกมาเป็นยังไงบ้างคะ เล่า moment นิดนึง
สนุกครับก็เราก็แบบเหมือนไปเลี้ยงน้องอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นอีกการทำงานอีกรูปแบบหนึ่งก็สนุกดีไม่เคยมีโอกาสได้ไปทำงานแบบว่าแบบที่ต้องแบบอยู่ด้วยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยกับน้องขุนพลด้วยครับผมก็เป็นครั้งแรกแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ขุนพลมาร่วมใน MV ครั้งนี้แล้วก็รู้สึกว่าแบบเราก็ได้ทำแบบเคมีใหม่ๆแล้วกัน
น้องก็โต
เออน้องมีการต่อปากต่อคำก้าวอะไรอย่างเงี้ย
น้องโตขึ้นเก่งกล้า
น้องก็ตอบแบบต่อปากต่อคำทุกวินาที ไม่ปล่อยเลย ตอนน่ารักครับก็โตขึ้นแล้วครับผม
เป็นไง
กล้ามก็แน่นขึ้นนิดหน่อย เขาออกกำลังกายเขาออกกำลังกาย
เราไปแบบว่าอะไรพื้นเนี่ยต้องการใหญ่ขึ้นยังไง
หนูต้องอยู่ใกล้ๆเขาไงพี่ยงเขาเป็นผู้กำกับเขาบอกว่าขยับหน่อยขยับหน่อย หนูก็บอกว่าหนูก็เกรงใจเขาอย่างเงี้ยทำตามดี
ทำตามดี
แต่ที่เห็นในสั่งก็บอกแฟนพิมก็บอกว่าเป็นบาสกับโอเอ๋ว
บาร์กาโอเอ๋ เวอร์ชันใหม่
เวอร์ชันใหม่
ครับก็ผ่านมาแล้ว3 ปีครับผมกับ บาสกับโอเอ๋วก็ถือว่าเป็นการกลับมาร่วมกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ฝากเลยอะค่ะฝากดีกว่า
ได้ครับก็ฝากเพลงขอโทษละกันนะครับผมปล่อยไปแล้วนะครับก็ สามารถไปดู MV กันได้นะครับที่ช่อง ppkritt Entertainment นะครับผมแล้วก็ฟังเพลงนะครับได้ที่ streaming ทุกช่องทางเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากสุดท้ายด้วยนะครับ CP Mini Cocktail ไซส์เล็กสนุกใหญ่นะครับผมทั้ง4รสชาติด้วยครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ใจ